พระเมตตาประชาไทยไม่รู้สิ้น ทั้งแผ่นดินทรงโอบเอื้อเพื่อสยาม พระกรุณานำผาสุขทุกเขตคาม เทิดพระนามนบบูชาอภิวัน ป่าชายเลนทะเลไทยได้รักษา ชาวประชาอยู่เย็นเป็นสุขสันต์ ป่ารักน้ำน้ำรักป่าพึ่งพากัน ไทยคงมั่นด้วยบุญญาพระบารมี เฉลิมพระชนมพรรษามาบรรจบ ศิรนพน้อมไตรรัตน์สวัสดิ์ศรี เทพบันดาลพระชนยืนชื่นชีวี ปวงข้านี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายโสพลทองดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม